สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเล็กอีกแล้วนะคะใน onprapastory จ้า ในคลิปนี้นะคะเราจะมา unbox สินค้าใน Lazada นะคะทุกคน คือเล็กได้สั่งมาเมื่อเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า นะทุกคน แล้วเราก็จะมาแกะ unbox ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเล็กสั่งอะไรมาบ้าง แต่ว่าเล็กสั่งมาไม่เยอะนะคะทุกคนสั่งมา ห้าล้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่า อันไหนเป็นอะไร <laughs> นะคะทุกคนเริ่มจาก เริ่มจากของที่มาเป็น ส่งมาถึงเล็กเป็นชิ้นแรกก่อนนะคะทุกคนก็จะเป็นร้านนี้นะคะ เป็นร้านเดี๋ยวเปิดโพยอยู่นะ <laughs> อ่านไม่ค่อยออก ร้านอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นร้าน เป็น Eye Shadow นะคะ เป็นร้าน Beauty Cosmetic ศูนย์สามเก้า นะจ๊ะทุกคน เป็นช่วงที่เขาลดราคาในวันที่ เก้า เดือน เก้า นะทุกคน เดี๋ยวเรา มาลองแกะดูนะคะ เขาแพ็กเกจจิ้งดีมากอะ เราจะมาดูข้างในว่าสภาพของเขาเป็นยังไงบ้าง นี่นะจ๊ะก็แกะแหละ เล็กสั่งเป็น Eye Shadow มานะคะทุกคน เขาลดราคาอยู่นะคะ ตอนช่วงวันที่ เก้า เดือน เก้า เนาะ นี่เขาก็จะแพ็คให้เป็นแบบนี้นะคะ ตอนเล็กสั่งนะมันราคา ห้าสิบเจ็ด บาทนะทุกคนจากปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่วันที่ เก้า เดือน เก้า เขาก็ลดเหลือ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะทุกคนก็เลย ได้ซื้อมานะ จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหม แสงไฟอ่ะ <coughs> เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านใน อ๋อเขาซีลไว้นี่เอง อุ้ยมันจะแตกไหมอ่ะ ไม่แตกนะ โอ้ยเขาซีลมาอย่างดีเลย นี่นะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้ล่ะทุกคน มีหลายสีมากเลยนะคะ ห้าสิบเก้า บาท เอ้ย ห้าสิบเจ็ด บาท โคโค่วีนัสนะทุกคน ไดการุเหรอ เขาเรียกว่าไดการุใช่ไหมอ่ะ เขาอ่านว่าใดกัน เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ นี่นะคะทุกคนโคโค่วีนัทนะจ๊ะ เป็นแบบนี้ สวยมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไว้มาลองแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูนะคะ อันนี้ซื้อมาเพื่อแบบว่าอยากแต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะมาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่สองที่มาถึงเราก็คือ นี่จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผมนะคะทุกคน ที่เล็กสั่งมานะคะ เป็นที่คาดผมร้าน Btv Shop นะคะ อันนี้ตอนเขาลดราคาก็เหลืออันละ สี่สิบ บาทนะทุกคน จากปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เราก็จะมาแกะ อันนี้แอบแกะแล้ว <laughs> อยากลองดูลองใส่ นี่นะจ๊ะ เล็กสั่งมาสามอันนะทุกคน จะเป็นแบบนี้ เป็นที่คาดผมน่ารักกุ้งปิ้งอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน มีหู อันนี้ก็จะเป็นออกแนวปูนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมงกุฎ นี่นะจ๊ะทุกคน สั่งมาสามอัน อันละสี่สิบบาทนะคะ น่ารักมากอ่ะ น่ารัก เดี๋ยวจะมาลองใส่ ใส่อันนี้ละกัน นี่นะจ๊ะทุกคน อันละสี่สิบบาทเท่านั้นเอง ต่อมานะคะ ร้านต่อมาก็จะเป็น จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นกุงเกงใน <laughs> จะเป็นกุงเกงในนะคะทุกคน กางเกงใน กางเกงในไร้ขอบนะคะ จากร้าน Baby Station นะคะทุกคน อันนี้จะเหลือตัวละ สิบหก บาทนะคะทุกคน จากปกติ ห้าสิบ บาทนะคะ เล็กชอบนะกางเกงในไร้ขอบมันใส่สบายนะทุกคน แล้วมันก็ไม่มีขอบมันแบบนี้นะจ๊ะ เราเขาก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้นะทุกคน โอ้ยใส่เป็นซองแบบนี้มาเลยอ่ะ นี่จ้า เล็กก็จะสั่งสั่งมากี่ตัววะเนี่ยลืมแล้ว สั่งมาห้าตัวนะคะ ก็จะเป็น อุ้ย จะเป็นสีเนื้อสองตัวแล้วก็สีดำสามตัวนะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้นะ นี่จ้า ไม่ต้องตกใจนะคะว่าไซส์ใหญ่เพราะว่าเล็กเป็นคนตัวใหญ่ นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็เรียบร้อยดีเนาะ ผ้าหนามากเลยนะ ผ้าหนาแล้วก็นุ่มลื่นใส่ใส่สบายอ่ะ ทุกคนโอเคมากเลย แล้วก็สีเนื้อสองนะจ๊ะ ดูต่อไปค่ะ ร้านที่สี่ นี่จ้า จะมาเป็นร้านที่สี่นะคะ ก็จะเป็นบรานะคะ บราไร้โครง บราไร้โครง อ๋อ โอ้ยยังไม่บอกชื่อร้านเลย บราไร้โครงตัวนี้นะคะ จากร้าน จากร้านส้ม Underwear นะคะทุกคน เล็กซื้อมาในราคา สามสิบสี่ บาทนะคะ จากปกติ เก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน มันเป็นช่วงที่เขาลดอยู่นะ เก้าเดือนเก้านี่แบบว่า คือเขา เขาลดแบบว่าสุดๆไปเลยนะทุกคน ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ นี่เป็นเสื้อในแบบนี้นะคะ เป็นบาไร้โครงแบบนี้นะทุกคนตัวละ สามสิบสี่ บาทนะ นี่ก็จะเว้าหลังแบบนี้ค่ะ ทุกคนคิดว่าเล็กจะใส่ได้ไหม <laughs> มันใส่ได้นะทุกคนมันยืดมากนี่เห็นไหม มันยืดมากเลยแหละ แล้วก็สวยมาก ผ้านุ่มมาก แล้วก็คือดีคือดีอ่ะ ดีอ่ะทุกคน สามสิบสี่ บาท ราคาไม่แพง เล็กจะสั่งมาสามสีนะคะ ก็จะมีสีดำ สีส้มอิฐนะทุกคน แล้วก็สีเขียวแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่กับเสื้อสูทนะทุกคน คือมัน มันดีมากนะคะ แต่ยังไม่มีเสื้อสูท ต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านสุดท้ายแล้วร้านที่ห้า ร้านที่ห้าตัวนี้ก็จะเป็นบราเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นบราคนละแบบกับเมื่อกี้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้ามันจะคล้ายๆกันนะ แต่ข้างหลังมันไม่เว้านะ ข้างหลังจะเป็นทรงแบบนี้เลย เอาไว้ออกกำลังกายนะคะ ทุกคน ใส่ออกกำลังกาย หรือว่าใส่คู่กับสูทก็ได้นะคะ ทุกคน เล็กสั่งมาห้าตัวนะคะ ทุกคน <laughs> ก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ สีเนื้อแล้วก็สี สีเทามั้ง สีเทา สีดำ สีเขียว แล้ว <laughs> ก็สีดำ เฮ้ย สีดำสองตัวเหรอ สั่งถูกเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าสั่งมาห้าตัวนะคะทุกคน ทุกคนว่าเล็กจะใส่ได้ไหม มัน มันเหมือนเล็กๆเนาะ ก็ใส่ ใส่ได้แหละ มันก็ยืดอยู่แหละทุกคน จริงเปล่าวะ <laughs> นี่นะจ๊ะ สั่งมาห้าตัวนะคะทุกคน คือแบบจะเยอะไปไหน เหมือนสั่งสีส้มไป ใช่เปล่า ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ห้าตัวจากร้าน ยังไม่ได้บอกชื่อร้านเลย เป็นสปอร์ตบาร์นะคะทุกคน จากร้าน Polox อะไรวะ Polox Culture นะคะทุกคน Polox Culture ใช่ไหมอ่ะ P O L O X C L O T S E S นะจ๊ะ เดี๋ยวชื่อร้านยังไง เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะทุกคน แปะชื่อร้าน แปะชื่อร้านไว้ข้างล่างไว้ให้ดูกันนะคะทุกคน เป็นร้านที่ดีแล้วก็ราคาถูกมากนะคะ เนื้อผ้าก็ดีนะคะทุกคนนี่ยืดด้วย เนื้อผ้าเขาดีหนาไม่บางนะคะ เหมือนจะใส่สบาย ต้องไปลองใส่ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ว่าเล็กจะใส่ได้ไหมนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ได้แหละ มันก็ยืดแหละทุกคน มันยืดแล้วมันก็นุ่ม นี่นะจ๊ะ เอาไว้ใส่ออกกำลังกาย จริงหรือเปล่า นี่นะคะ ก็ยืดอยู่นะ โอเคเลย เป็นชุด เป็นสปอร์ตบาร์สี่ตัว ห้าตัว อุ้ยหล่น สปอร์ตบาร์ห้าตัวนะคะ แล้วก็จะมีบาร์ไร้โครงแบบนี้นะคะ เว้าหลัง น่ารักมากเลยแบบนี้ สามตัวนะคะ แล้วก็ชุดชั้นในนะคะ เออกางเกงใน กกนนะจ๊ะ แล้วก็นี่เป็นที่คาดผมนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็น Eye Shadow นะคะทุกคน ครบแล้วนะคะ ห้าล้าน ห้าล้านครบแล้วนะคะ ก็เนื้อผ้าดีนะคะ ชุดชั้นในยังไงก็ไปซื้อไปตำกันได้นะคะ จากร้านเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงข้างล่างนะคะ จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ คือแบบ คือโอเค ส่ง ส่งเร็ว ส่งไวนะคะ ทุกคนได้รับแบบว่า อันนี้เล็กสั่งแบบเก็บปลายทางนะคะ ทุกคน คือแบบว่าก็ส่งไวเหมือนกันนะ ส่งจนคนมาส่งเขาจำได้ คือแบบว่าส่งมาทุกรอบทุกรอบทีละรอบทีละรอบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เล็กสั่งใน Lazada นะคะทุกคน วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ทุกคนก็มา unbox ให้กับทุกๆคน เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปว่าครั้งหน้าเล็กจะนำคลิปอะไร จะทำคลิปอะไรมาแชร์ให้กับทุกๆคนอีกนะคะ อย่าลืมติดตาม ติดตาม อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้เล็กก็ลาไปก่อนนะคะ กับ Unbox Lazada นะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย